สวัสดีครับเซลส์ต่ายฮอนด้านะเซฟวันนะครับวันนี้พบต่ายแล้วครับกับการรีวิวรถก่อนส่งมอบที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็น HondaJazz รุ่น RS CVT นะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 749,000 บาทครับ มาพร้อมกับขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ4สูบ 16 วาล์วแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 117 แรงม้านะครับและรองรับน้ำมันทางเลือกได้สูงสุดถึง E85 เลย มาดูกันต่อเลยดีกว่าครับอะไรที่เป็นการบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น RS บ้างนะครับก็เบื้องต้นเลยครับด้านหน้านี้เลยเห็นไหมครับกระจังหน้าจะมีโลโก้คำว่า RS ตรงนี้ให้ด้วยเลยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานรวมถึงไฟหน้านะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะครับนั่นก็คือไฟสีขาวๆอย่างนี้นี่เอง และไฟ daylight นะครับจะอยู่ในโคมเดียวกันกับไฟด้านหน้าเลยนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นไฟสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะมีการติดตั้ง Kevlar แบบนี้มาให้ด้วยเลยนะครับ ไปต่อด้านข้างกันเลยดีกว่าครับสำหรับ HondaJazz RS นะครับไม่ว่าจะเป็น RS หรือ RS Plus เนี่ยกระจกด้านข้างของเขาเนี่ยกระจกมองข้างตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็ช่างนะครับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำให้ด้วยเลย จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับลายสปอร์ตและก็จะมีชุดแต่งติดตั้งมาให้เพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นสเกิร์ตด้านซ้ายและก็ด้านขวาอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงสปอยเลอร์หลังอันนี้นะครับก็จะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับ ส่วนที่ติดตั้งเพิ่มนั่นก็คือด้านบนเลยครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเสาอากาศแบบสั้นเนาะอันนี้ต่ายจะเปลี่ยนเป็นเสาอากาศครีบฉลามให้กับทางลูกค้าด้วยเลย มาต่อทางด้านหลังนะครับ ไฟท้ายของเขานะครับก็จะเป็นแบบ LED 6 หลอดอย่างนี้นะครับ นี้เลย ด้านหลังก็จะมีโลโก้ RS บอกด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้ต่ายก็จะมีแถมฟรีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดให้กับทางลูกค้านะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปลอกท่อไอเสียสแตนเลสครับ สำหรับที่เปิดถังน้ำมันจะอยู่ทางสำหรับตัวที่เติมน้ำมันจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ แต่ตัวเปิดน้ำมันเนี่ยจะอยู่ทางด้านในเดี๋ยวยังไงต่ายพาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ และ HondaJazz นะครับจะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแบบนี้ครับ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยจะมีเพียง2ปุ่มเท่านั้นนะครับก็คือเป็นปุ่มล็อกรถกับปุ่มปลดล็อกรถนะครับ มาดูกันด้านหลังครับ ด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นประตูเหมือนคล้ายๆกับไฟฟ้านะครับเขาจะมีปุ่มเปิดประตูอยู่ทางด้านนี้นะครับสำหรับเปิดฝากระโปรงท้ายหรือเปิดประตูหลังนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกจะเลือกเลยนะครับกดตรงนี้ตรง H mark ตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดได้เลยถ้าดูจากตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นยางๆสีดำๆตรงนี้นะครับเขาก็จะสามารถเปิดได้เลยครับรวมถึงตรงนี้เขาก็จะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยแต่พอดีถ้าถ่ายเป็นวีโอตรงนี้ครับจะมองไม่เห็นเนาะ ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมเอ่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือนปุ่มเล็กๆปุ่มกลมๆตรงนี้ครับเอาไว้ล็อกรถเลยก็ได้นะครับสมมุติว่ามาเอาของด้านหลังรถแล้วเนี่ยต้องการล็อกรถเลยนะครับก็สามารถใช้ตรงนี้ล็อกรถได้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยแต่พยายามมากที่สุดแล้วเนาะ โอเค ด้านหลังตรงนี้นะครับต่ายก็จะมีเป็นฟรีถาดกระบะท้ายแล้วก็อันนี้จะเป็นเซตสายและจูงสายของแบตไฟฉายฉุกเฉินครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น ชุดแม่แรงนะครับจะอยู่บนกล่องโฟมอย่างนี้เลย และ ด้านล่างโฟมตรงนี้นะครับก็จะเป็นยางอะไหล่นะครับ โอเคอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างครบเรียบร้อยดี ไปดูกันต่อด้านในเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงร้องเมื่อกี้เพราะว่ากุญแจอยู่กับตัวต่ายเนาะกุญแจอยู่ตัวนอกรถเขาก็จะเหมือนกันเป็นการแจ้งเตือนว่ามีการสตาร์ทรถอยู่แต่ว่ากุญแจอยู่ ตัวข้างนอกรถนะครับ ตรงนี้ต่ายก็จะมีฟรีเป็น คิ้วบันไดให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ และก็จะเป็นฟรีเบาะหนังให้ด้วยเลยเบาะหนังในที่นี้นะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยต่ายก็จะเปลี่ยนตรงแผงข้างตัวนี้ให้ด้วยนะครับรวมไปถึงที่พักแขนตรงนี้ต่ายก็จะเปลี่ยนให้ด้วยเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น เบาะหนังสีดำเย็บด้ายดำนะครับ แบบนี้เลยนะครับทั้งหน้าและหลังเลย มาต่อกันด้านในเลยดีกว่าครับเดี๋ยวต่ายขออนุญาตแนะนำปุ่มก่อนเลยนะครับทางด้านขวามือเนาะ ขออนุญาตคุณไผ่ด้วยนะครับ ปุ่มทางด้านขวามือนี้นะครับหรือปุ่มตรงแผงประตูนี้เนาะก็จะมีเริ่มตั้งแต่ด้านบนนี้เลยนะครับด้านบนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการปรับกระจกด้านขวาหรือด้านซ้ายเลื่อนไปทาง R ย่อมาจาก right นะครับแปลว่าทางขวามือตรงนี้นะครับก็พอเราเลื่อนตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะต้องการปรับองศาตรงนี้นะครับปรับจากปุ่มนี้ได้เลยบนล่างซ้ายขวาเนาะเดี๋ยวต่ายปรับให้ดู เห็นไหมเอ่ย ว่าองศาของรถที่อยู่ในกระจกเนี่ยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับถ้าเราเลื่อนมาทางซ้ายคำว่า left ตรงนี้เนี่ยครับเขาก็จะปรับองศาทางด้านนู้นได้เลยเหมือนกันนะครับ ส่วนปุ่มกลมๆตรงนี้เป็นปุ่มอะไรใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มพับกระจกข้างนะครับเดี๋ยวยังไงต่ายกดครั้งหนึ่งให้ดูเนาะ ต่ายกดเลย อันนี้ก็จะเป็นการเก็บหูกระจกข้างตรงนี้นะครับก็เพียงกดปุ่มตรงนี้กลมๆนะครับเขาก็จะพับให้เลยแต่ว่าอันนี้นิดนึงนะครับจะต้อง กดก่อนที่เราจะดับเครื่องนะครับถ้าสมมติเราดับเครื่องไปแล้วเนี่ยปุ่มนี้จะใช้งานไม่ได้เนาะเนื่องจากว่าเขาไม่มีกระแสไฟไปให้ไอ้กระจกข้างตรงนี้ครับทำงานนะครับ ถ้าขึ้นรถมาสตาร์ทรถเรียบร้อยก็อย่าลืมเปิดออกเนาะเห็นลูกค้าหลายๆท่านชอบลืมเวลาไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ยครับ รวมถึงตรงนี้นะครับก็จะมี central lock นะครับอันนี้ก็ปกติแล้วเนี่ยรถ HondaJazz นะครับตั้งแต่ตัว V ขึ้นไปเลยเนี่ยถ้าเราขับด้วยความเร็วที่ 15 หรือ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปั๊บเนี่ยเขาก็จะล็อกให้ auto เลยแต่เผื่อว่าเราจอดรถค้างอยู่ใช่ไหมครับเราต้องการล็อกก็สามารถใช้ central lock ตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ล็อกทั้ง4บานเลยตัวนี้ก็ปลดล็อกทั้ง4บานนะครับส่วนตัวนี้ข้างๆกันหลับเป็นปุ่มอะไรตัวนี้ก็คือกดไปใช่ไหมครับจะมีไฟสีส้มๆตัวนี้ขึ้นไฟสีส้มๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกกระจกทั้ง3บานก็คือเป็นผู้โดยสารตอนหน้าและก็ผู้โดยสารตอนหลังนะครับเดี๋ยวต่ายกดให้ดูเลยอันนี้นะครับสมมุติตัวนี้เรากดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราต้องการทดสอบว่าปุ่มตรงนี้ทำงานดีเรียบร้อยแล้วหรือยังให้กดตรงนี้ เห็นไหมครับแต่กดแล้วนะครับไปดูด้านขวากันเลย ปุ่มจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าต่ายได้ทำการล็อกกระจกเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันกับ2ปุ่มด้านหลังเนาะเดี๋ยวต่ายกดเลยทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับกระจกก็ไม่ลดลงนะครับดังนั้นอันนี้เหมาะยังไงเหมาะสำหรับที่สมมติเราไปกับเด็กเนาะไม่ต้องการให้เด็กเลื่อนกระจกขึ้นเลื่อนกระจกลงรวมถึงตอนนี้ต่ายส่งมอบรถใหม่ใช่ไหมครับรถใหม่เนี่ยการติดตั้งฟิล์มเนี่ยจะต้องให้ฟิล์มติดกับตัวรถสักประมาณ 7-14 วันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอีกทีหนึ่งนะครับอย่างสภาพอากาศตอนนี้โอเคถ้าแดดดีก็สักประมาณ7วันก็สามารถลดกระจกลงได้แล้วแต่ว่าถ้าสมมติอากาศแบบอึมครึมครึ้มครึ้มฝนตกหรือว่าอากาศค่อนข้างเย็นๆหน่อยเนี่ยครับจะแนะนำเป็นสัก14วันแล้วกันเนาะค่อยมาใช้กระจกตรงนี้เอานะครับก็ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับแบบนี้เลยอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ก็ได้ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มให้2ปุ่มเนาะปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับจะเป็น Econ Mode Econ Mode ใช้ในกรณีที่กด1ครั้งนะครับสีเขียวๆเป็นรูปใบไม้เช่นเดียวกันก็จะขึ้นจะเป็นปุ่มเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดในที่นี้ประหยัดยังไงก็คือถ้าเรากดปุ่มนี้เมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหมครับสัญลักษณ์นี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยครับเขาจะเหมือนคล้ายๆกับมีแรงต้านเท้าเราอีกทีนึงครับอย่างเพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองน้ำมันมากจนเกินไปรวมถึงแอร์เนี่ยครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำงานเหมือนเบาลงอย่างเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ประหยัดน้ำมันถึง 50% นะครับขึ้นอยู่ที่พฤติกรรมการขับขี่ของลูกค้าด้วยแต่ว่าประหยัดกว่าเดิมแน่นอนก็อาจจะ 10% 20% อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่คนเลยละกันเนาะ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มกดค้าง3วิ1 2 3มีเสียงขึ้นใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นตรงนี้นะครับจะใช้ต่อเมื่อเวลาที่เราตกหลุมตกบ่อเนาะอย่างเช่นหลุมใหญ่มากเราไม่สามารถขับขึ้นได้ปกติใช่ไหมครับแบบเราเหยียบอะไรก็แล้วมันก็ยังไม่ขึ้น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับการปิดระบบควบคุมการทรงตัวรถเหมือนเป็นการไปเพิ่มแรงตัวล้อตรงนั้นเพิ่มอีกนิดนึงอย่างนี้นะครับพอสมมติเราขึ้นจากหลุมจากบ่อตรงนั้นได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็อย่าลืมกดตรงนี้ปิดนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยมันก็จะเป็นการเปิดระบบควบคุมการทรงตัวรถก็คือจะให้มันทำงานตลอดเวลานั่นแหละ โอเค พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะมีแบบนี้เลย ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมวิทยุตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหน้าเลื่อนเพลงไปด้านหลังซอสในที่นี้นะครับหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนโหมดได้อย่างสมมติตอนเนี้ยเราฟัง FM อยู่เนาะเราต้องการฟังเป็น อาจจะเป็นบลูทูธก็ดีหรืออาจจะเป็นเชื่อมต่อผ่าน USB ก็ดีนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนให้เป็นอย่างนี้เห็นไหมเอ่ยแต่กดคำว่าซอส ตรงนี้ก็จะเป็น FM AM แต่ตอนนี้ด้วยความว่าต่ายเนี่ยยังไม่ได้ เชื่อมบลูทูธหรือเป็นการเชื่อม USB ใดๆเนาะดังนั้นก็คือเวลาที่เลื่อนมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็บอก you no no USB no Bluetooth อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าสมมติเรามีทุกอย่างเสียบเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราสามารถเลือกเปลี่ยนตรงนี้เองได้เลยนะครับ control ง่ายด้วยเพียงปลายนิ้วของเราเลย ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายตรงนี้ก็จะเป็นสั่งการด้วยเสียงอย่างเช่น สั่งการให้ Siri โทรเข้าโทรออกอะไร อันนี้สั่งการตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เห็นก้านตรงนี้ไหมเอ่ย มันจะมีก้านลบและก้านบวกตรงนี้นะครับสำหรับรุ่น RS และ RS Plus ตรงนี้ครับ ของเราเนี่ยจะไม่มีเกียร์ L เหมือนของรุ่น S รุ่น V รุ่น V Plus นะครับ เนื่องจากว่าให้เรา control ด้วยตัวเราเองตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถขับสนุกได้ถึง 7 speed เองนั่นเลย เอ้ย7 speed ได้เลยนะครับ ลูกค้าสะดวกเกียร์ไหนเข้าเกียร์นั้นได้เลย อารมณ์เหมือนคล้ายๆเกียร์ manual นะครับ ลูกค้าก็สมมติเราเข้าเกียร์ S เนาะ S ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่ายขออนุญาตเข้าให้ดู พอเข้าเสร็จปั๊บตรง S ตรงนี้ครับเขาก็จะมีการขึ้น ดังนั้น S ตรงนี้มันจะยังไม่หมดนะครับ ถ้าเราเริ่มเห็นไหมครับ มันจะเป็น S1 ถ้าเราต้องการเพิ่มเข้าไปก็คือบวกเข้าไปตรงนี้ครับ บวกตรงนี้ไปเป็น S2 S3 S4 ได้เลย แต่ตอนนี้ต่ายบวกแล้วมันยังไม่ขึ้นเนื่องจากว่ารอบเครื่องยังไม่มีนะครับเพราะรอบเครื่องยังไม่มี S เนี่ยมันก็ได้มากสุดที่ S1 เนาะ ถ้าลูกค้าขับไปเนี่ยต้องการให้แบบเหมือนคล้ายๆกับเกียร์มันเพิ่มขึ้นเหมือนคล้ายๆกับเกียร์กระปุกนั่นแหละครับ ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับคุณผู้ชายหรือว่าคนที่เร่งรีบหรือยังไงก็แล้วแต่ก็ ถ้าคนเข้าใจเรื่องเกียร์กระปุกอะครับเกียร์ S อันนี้ขับสนุกมากๆเลย ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ปุ่ม Cruise Control หรือระบบขับรถอัตโนมัตินะครับ อันนี้พูดกันง่ายๆเนาะเบื้องต้นตัวนี้นะครับ ถ้าในประเทศไทยแต่ก็ ยังนึกภาพไม่ออกเราใช้ตรงไหนเนาะแต่เผื่อว่าได้ใช้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าระบบเนี้ยเขาจะทำงานอัตโนมัติ หมายความว่าสมมติเราเซตค่าเรียบร้อยใช่ไหมครับ อย่างเช่นกด cruise ปั๊บคำว่า cruise ตรงนี้ขึ้น ความเร็วนะครับ สมมติเราขับไปที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปั๊บเรากดเซตตรงนี้ปั๊บนะครับ เราสามารถปล่อยเท้าที่คันเร่งได้เลยนะครับ รถก็จะขับของเราไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ สมมุติว่าอยู่ดีเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีการชะลอตัวหรืออยู่ดีมีคนมาปาดหน้าเราใช่ไหมครับ แล้วเราเหยียบเบรกปั๊บเนี่ย cruise control ตรงเนี้ยครับระบบเขาจะหลุดให้ชั่วคราวนะครับ คือมันจะคล้ายๆกับตัดระบบไปแป๊บหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็ความเร็วรถเนี่ยเขาก็จะค่อยๆลดลงมานะครับ ลดลงมาในที่นี้ก็สมมติเราต้องการกลับไปขับที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกทีหนึ่งทำยังไง ก็กดคำว่าตรงนี้ได้เลยครับ RES หรือว่าคำว่า resume ตรงนี้นะครับเขาย่อมาจากคำว่า resume ตรงนี้พอกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับเขาก็จะทำงานให้ค่าเดิมที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เราตั้งที่ 40 เนาะเขาก็จะขึ้นมาที่ 40 แล้วก็ขับ 40 ต่อไปเรื่อยๆ คราวนี้ประเทศไทยเนี่ยแต่มองว่าระบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่มีถนนเหมือนออโตบานเหมือนเยอรมันเนาะที่เขาขับได้ยาวๆความเร็วสูงต่อไปได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับของประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนขับ มอเตอร์เวย์เหรอ อาจจะได้เนาะอย่างเช่นเลนขวาขับสัก100 120อย่างนี้ใช่ไหมครับสามารถเซตแล้วก็ปล่อยเท้าได้เลยเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเมื่อยล้าของเท้าเรานั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงนี้เมื่อกี้ต่ายเปิดไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เวลาเปิดได้เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นเดิมครับ เกลียวบิดทางด้านนอกเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นการเปิดไฟหน้านะครับบิด1ครั้งตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่บิด2ครั้งอันนี้ก็เป็นการเปิดไฟหน้าเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นวงแหวนเล็กๆตรงนี้อันนี้ก็คือเปิดปั๊บตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับเวลาที่เปิด2ตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนตรงนี้เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เราได้เปิดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนรูปไฟแล้วก็เหมือนเป็นการยิงลงด้านล่างเนี่ยครับอันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวต่ายลองปิดไฟตัดหมอกตรงนี้ เลื่อนปิดเห็นไหมครับสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหายไปเปิดปั๊บสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกขึ้นมานะครับก็เป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เราไฟตัดหมอกกำลังทำงานอยู่นะไฟหน้ากำลังทำงานอยู่นะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ก้านนี้นะครับก็ยังมีการทำงานสามารถการสั่งการไฟเลี้ยวได้ด้วย ด้วยการกดลงนะครับเป็นการเลี้ยวขวาเนาะแล้วก็ดันขึ้นนะครับเป็นการเลี้ยวซ้าย คราวนี้ของ Honda เนี่ยครับมันจะมี2 step step แรกเนี่ยคือดันเบาๆ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะทำงานให้3ครั้งนะครับใช้ในกรณีที่เผื่อเราเนี่ยต้องการเปลี่ยนเลนอย่างเช่นเราอยู่เลนกลางต้องการขอเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนขวาใช่ไหมครับก็ดันลงนิดนึง เขาก็จะพริบให้3ครั้งเนาะเป็นการขอทางด้านหลังเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเราต้องการกำลังจะเปลี่ยนเลนนะครับแล้วถ้าสมมติเราต้องการเลี้ยวเข้าซอยเลยล่ะอย่างเช่นตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้าขวามือเนี่ยทำยังไงนะครับก็ให้ดันลงปกติได้เลยครับอันนี้ก็เขาจะทำงานอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เลยนะครับจนกว่าเราพอใจแล้วเราโอเคแล้วเราก็ดันขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับหรือเป็นการคืนพวงมาลัยตรงนี้เขาก็จะคืนให้เช่นเดียวกันเลี้ยวซ้ายเหมือนกันนะครับลักษณะการใช้งานเหมือนกันเลย มาทางด้านขวามือครับก้านด้านขวามือตรงนี้ใช้อะไรได้บ้างนะครับดันขึ้นดันลงอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับแล้วก้านปัดน้ำฝนด้านหลังล่ะใช้ยังไงเพราะว่าด้วยความว่ารถ5ประตูเนี่ยครับจะมีก้านปัดน้ำฝนด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับก็จะใช้เกลียวตรงนี้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับตอนนี้ off อยู่ เปิดคำว่า on ปั๊บ เห็นไหมครับด้านหลังเขาก็จะทำงานให้ด้วยเลยอย่างนี้นะครับ โอเค ไปต่อนะครับปุ่มอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินเนาะกดเข้าไปอย่างนี้ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรงพวงมาลัยด้านขวาด้านซ้ายมือของเรานี่เองนะครับก็ใช้งานค่อนข้างง่ายค่อนข้างสะดวกเลย วิทยุนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นวิทยุแบบ touch screen เนาะแต่ด้านขวามือตรงนี้ครับก็จะมีปุ่มกดให้ด้วยนะครับ รวมถึง interface ตรงนี้นะครับจะลักษณะคล้ายๆกับแท็บเล็ตเราเลยนี่แหละเขาเหมือนเลียนแบบกันมานั่นเองนะครับ อันนี้แต่ไม่แน่ใจจะเรียกว่ายังไงแต่ขออนุญาตเรียกว่าแบบเหมือนได้แรงบันดาลใจแล้วกันเนาะเหมือนคล้ายๆการลักษณะการใช้งานเนี่ยครับเห็นไหมเอ่ยเวลาเลื่อนเนี่ยครับมันลักษณะมันคล้ายๆแท็บเล็ตเรานะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกฟังก์ชันได้เลยว่าเราต้องการใช้อะไรใช้แบบไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราจะใช้ FM AM เนาะกดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกสามารถเปลี่ยนซอสตรงนี้ได้เลย ว่าเราจะเป็น FM หรือ AM นะครับเดี๋ยวโทษที FM เมื่อกี้ต่ายกดตรงนี้ใช้กดตรงนี้เอานะครับ ใช้ตรงซอสเอาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็น FM ให้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นอย่างเช่น Audio Bluetooth ตรงนี้ครับหรือ USB เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ USB Video อันนี้มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะต้องเหมือนคล้ายๆ จะต้องดับไม่ใช่ดับเครื่องสิ จอดรถใส่เกียร์ P แล้วก็ดึงเบรกมืออย่างนี้ไว้นะครับ ถึงจะดูได้เนาะอันนี้เป็น Bluetooth Audio อันนี้ Connect ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Apple CarPlay เวลาเสียบปั๊บตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกา ถ้างั้นขออนุญาตตั้งให้กับทางลูกค้าเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับจะเป็นเวลาประมาณ บ่ายสอง 14:35 ขออนุญาตตั้ง 36 เลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ภาษานะครับของภาษาตัวหน้าจอตัวนี้ครับเขาจะสามารถรองรับเพียงภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ยังไม่รองรับภาษาไทย แต่ถ้าสมมติว่าเราเสียบ Apple CarPlay เข้าไปแล้วเนี่ย หน้าจออันเนี้ยมันก็จะมีการแบบไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือน ไม่ว่าจะเป็นไลน์เข้าหรือฟังเพลงหรืออะไรก็ช่างเนี่ยครับ มันก็ยังรองรับภาษาไทยโชว์ภาษาไทยได้ แต่ว่าการตั้งค่าหน้าจอตรงนี้ครับจะสามารถตั้งค่าได้เป็นเพียงภาษาอังกฤษภาษาเดียวเท่านั้น อันนี้งงไหมเอ่ย ถ้างงเดี๋ยวสอบถามเข้ามาทางคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงต่ายจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ ด้านล่างนะครับแผงแอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแผงแอร์แบบ auto และก็จะเป็นแบบ touch screen ด้วย ด้านนี้นะครับก็จะเป็นแรงลม เราสามารถเลือกได้เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ ขึ้นอันนี้ลงนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เลยจะเป็นการไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ กด1ครั้งจะมีไฟสีส้มขึ้น ไล่ฝ้าด้านหน้าก็จะทำงานนั่นคือจากช่องตรงด้านนู้นเองนะครับ ไล่ฝ้าหลังเช่นเดียวกัน อันนี้กดปั๊บแต่ว่าจะไม่ใช่ลมและจะเป็น ด้านหลังเนี่ยจะเป็นขีดขีดที่กระจกด้านหลังตรงนั้นนั่นแหละครับเขาจะทำงานเหมือนคล้ายๆกับไล่ฝ้าไฟฟ้าแหละครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้จะมีตรงนี้ เป็นการ control ให้ลมหมุนเวียนภายในตัวรถ ถ้ากดปุ่มนี้มีสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับเราจะเริ่มได้กลิ่นจากทางด้านนอกแล้ว อย่างเช่นอาจจะได้กลิ่น ประมาณ เขาเรียกว่าไงนะ ควันไอเสียจากรถคันอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือขับไปที่ตลาดอาจจะได้กลิ่นของสด หรือได้กลิ่นของทอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็สันนิษฐานไว้ได้เลยว่า เราอาจจะเปิดปุ่มนี้อยู่นะครับ ดังนั้นก็จะแนะนำให้เป็นตรงนี้ดีกว่าเนาะบ้านเราน่าจะใช้ตรงนี้มากกันมากกว่านะครับ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นทิศทางลมตอนนี้ลมเขาแจ้งเตือนว่า ลมออกเฉพาะตรงด้านบนก็คือตรงแผงด้านนี้นะครับ ด้านบนของเราเนี่ยจะออกตรง4ช่องตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเรากดครั้งนึงล่ะ มันจะมีสัญลักษณ์บนล่างนะครับ ก็จะมีการเป่าด้านบนแล้วก็จะมีการเป่าเท้าให้ด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่ความสะดวกที่จะใช้เลยนะครับสำหรับต่ายเองแต่น่าจะสะดวกใช้ด้านบนอย่างเดียวมากกว่า อันนี้ก็สามารถ control ไปใช้เป่าเท้าอย่างเดียวด้วยก็ได้นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเป่าเท้าบวกกับจะมีลมเป่าที่เท้าด้วยทีหนึ่งนะครับ ใช้ในกรณีที่อย่างเช่น สมมติฝนตกเท้าเปียกเนี่ยครับก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยเนาะ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป่าเฉพาะด้านบน AC ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการควบคุมการเปิดปิดน้ำยาแอร์กด1ครั้งคำว่า AC off เนี่ยตอนเนี้ยลมเนี่ยจะออกมาอย่างเดียวน้ำยาแอร์จะไม่ออกดังนั้น เราก็จะรู้สึกว่ามันจะมีแต่ลมนะทำไมมันรู้สึกไม่เย็นนะครับถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมีแต่ลมมันไม่เย็นให้มาสันนิษฐานตรงนี้ได้เลยนะครับว่า AC off อยู่หรือเปล่าถ้า off อยู่ก็กดอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็น on เนาะส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดปิดแอร์นั่นเองนะครับกดปุ่มนี้ได้เลย รวมถึงการเปิดแอร์เนี่ยครับไม่จำเป็นจะต้องเปิดจากตัวนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดจากตัวนี้เท่านั้นนะครับสามารถเปิดจากคำว่า auto ก็ได้ กดคำว่า auto เสร็จปั๊บนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเปิดแอร์ให้แล้วเขาก็จะทำงานแบบ auto ให้ด้วย อย่างเช่นตอนนี้นะครับ อุณหภูมิทางด้านนอกเนี่ยอยู่ที่ 32 องศาเห็นไหมครับมาตรวัดตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ไต่ตั้ง 25 องศาเนาะแรงลมตรงนี้ครับเขาก็จะขึ้นลงให้อัตโนมัติ อย่างเช่นตอนเนี้ยไต่จอดอยู่ในที่ร่ม แรงลมเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 1 ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าสมมติไต่ขับไปจอดไว้ขับไปอยู่ตรงเจอแดดหรืออะไรก็ช่างเนี่ย แล้วเซ็นเซอร์ตัวรถเนี่ยเขาตรวจจับได้ว่ารถมันเริ่มมีอุณหภูมิภายในตัวรถเนี่ยค่อนข้างร้อนแล้วเนี่ยครับแรงลมตัวนี้เขาก็จะเพิ่มให้ ก็จะค่อนข้างสะดวกกับลูกค้าที่แบบขี้เกียจมานั่งปรับนั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกอย่างบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าการใช้ auto เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าบางทีแอร์มันหนาวจนเกินไป ก็อาจจะปรับ manual ตรงนี้ก็ได้อย่างเช่น สมมติตอนปรับ auto แล้วอยู่ดีแรงลมมันขึ้นมาที่ 4 ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย แต่ว่าพอกดปรับตรงนี้เองครับคำว่า auto จะหายไปสังเกตไหมเอ่ย ดังนั้นก็อันนี้เลือกอยู่ที่จะใช้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวต่ายเองอะต่ายชอบคำว่า auto เวลาถ้าสมมติหนาวเกินไปต่ายจะเพิ่มอุณหภูมิเอาเนาะอย่างเช่นเมื่อกี้ต่ายตั้ง25เรารู้สึกว่าหนาวแต่ก็จะเพิ่มเป็น26 27ไปสูงสุดที่28นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันร้อนจนเกินไปเราก็แค่ปรับลงแค่นั้นเอง เห็นไหม ปรับต่ำสุดได้ที่ 18 แต่จะเป็นคำว่า low นะครับ เห็นไหมเอ่ย พอไต่ตั้ง auto เสร็จปั๊บแล้วตรงนี้ 32 เนาะแล้วก็ตรงนี้ถ้าต้องการให้แรงลมเขาเรียกว่าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะ19 องศาตลอดเวลาเห็นไหมครับแรงลมตรงนี้เขาจะเพิ่มขึ้นให้เดี๋ยวพอไต่เพิ่มไปที่ 25 องศา เห็นไหมครับแรงลมเขาก็จะค่อยๆลดลงไป ประมาณนี้เลยนะครับ ทางด้านล่างนะครับจะมีพอร์ต USB ให้ 2 พอร์ตนะครับพอร์ตด้านซ้ายกับพอร์ตด้านขวาพอร์ต USB นะครับตรงด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการชาร์จแบตรวมถึงเป็นการเชื่อมต่อกับหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับพอเชื่อมต่อกับหน้าจอตัวนี้หมายความว่าอะไรก็คืออย่างเช่นลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่ใช้ iPhone อย่างเงี้ยครับ เชื่อมต่อเข้าไปตรงนี้เสร็จปั๊บเสียบ USB ปั๊บมันก็จะเป็นหน้าจอ Apple CarPlay เลยนะครับส่วนทางด้านล่างตรงนี้อีกอันนึงนะครับด้านซ้ายมือ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับรูปสายฟ้าอย่างเดียวอันนี้เอาไว้ชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับไม่สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอตัวนี้ได้ คำถามคือถ้าสมมติเรามี USB ต้องการฟังเพลงต้องเสียบช่องไหนให้เสียบช่องด้านซ้ายเท่านั้นนะครับถ้าเสียบช่องด้านขวาตรงนี้นะครับอาจจะเพลงจะไม่ทำงานนะครับก็ไม่ต้องงงเนาะเวลาที่สมมติเราเสียบ USB แล้วทำไม เพลงไม่ทำงานให้สันนิษฐานก่อนเลยว่าเราเสียบผิดช่องต้องเสียบจากพอร์ต ทางช่องด้านนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น power outlet เนาะ ใช้งานได้ตามสะดวกเลยบางคนก็ต่อกล้องมองหน้ารถบางคนก็เอาไว้ชาร์จแบตอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าที่จะใช้เลยนะครับ มาต่อกันที่เกียร์นะครับเกียร์ของเราเนี่ยเมื่อกี้ที่ต่ายแจ้งไปเนาะของเราจะมีสูงสุดที่เกียร์ S ของเราเนี่ยจะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S ใช่ไหมครับก็เท่าที่เราทราบเลยก็คือเป็นการจอดเหมือนจอดรถค้างไว้นิ่งๆเลยครับก็จะเป็นตัว P เนาะเกียร์ R นี้จะเป็นเกียร์ถอยนะครับเกียร์ N จะเป็นเกียร์ว่างใช้ในกรณีที่เวลาที่เราไปจอดห้างอะไรอย่างเงี้ยครับต้องการให้เขาเข็นรถเราได้เนี่ยก็ใส่ที่เกียร์ N ได้เลยนะครับแต่จะใส่เกียร์ N ได้ยังไงอันนี้แต่ขออนุญาต อธิบายเป็นส่วนตัวแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะต้อง ใช้กุญแจตรงนี้ดอกนี้ด้วยเสียบไปที่ตรงช่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับถึงจะใช้เกียร์ว่างของรถได้ เกียร์ D นะครับจะเป็นขับอัตโนมัติแล้วก็เกียร์ S มาที่เกียร์ D กับเกียร์ S กันเลยดีกว่าเกียร์ D ตรงนี้นะครับก็จะสามารถใช้ paddle shift ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเราขับอยู่เนี่ยต้องการแซงรถคันข้างหน้าพอคันข้างหน้าเนี่ยแช่ขวาทำยังไงเราขับอยู่ใช่ไหมครับสมมติตอนนี้รอบเครื่องหรือความเร็วเนี่ยอยู่ที่80แล้วเราต้องการแซงคันหน้าเนี่ยคันหน้าเขาไม่ไปสักทีเราสามารถเหยียบคันเร่งอยู่เนี่ยแหละครับแล้วสามารถกดลบตรงนี้ได้เลยนะครับคราวนี้รถเราก็จะพุ่งออก เหมือนคล้ายๆกับว่าเกียร์นะตอนนี้มันอยู่เกียร์4ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะเป็นการเหมือนดันไปที่เกียร์3ให้สักประมาณ10วิรถเราก็จะพุ่งออกใช่ไหมครับพอแซงเสร็จปั๊บสักประมาณ10วิระบบเขาก็จะกลับมาเป็นระบบขับอัตโนมัติเหมือนเดิมให้เลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความสะดวกเลยว่าจะใช้แบบไหน บวกตัวนี้ ต่ายไม่ค่อยแน่ใจว่าจะได้ใช้กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเอาถ้าตัวต่ายเองว่าจะตัวต่ายเองต่ายแทบไม่ได้ใช้เลยส่วนใหญ่ต่ายจะได้ใช้ลบมากกว่าเพราะว่ากดครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเร่งแซงแต่เวลากดแล้วมีผลเสียอะไรไหมหนึ่งแน่นอนล่ะมันจะต้องสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อันนี้มันแลกเปลี่ยนกันแน่นอนเพราะว่ามันช่วยทำให้เหมือนกับรถเนี่ยมีการพุ่งแรงออกไปดังนั้นมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนกับน้ำมันที่ฉีดถ่ายเพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะ โอเค ด้านบนนี้นะครับก็จะมีไฟในห้องโดยสารให้2ที่นะครับตรงนี้ด้านหน้าก็จะมี ให้ซ้ายขวานะครับอันนี้ใช้วิธีกดเอาแล้วก็ตรงกลางนี้นะครับใช้วิธีตัวเลื่อนเอาตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้ไม่แน่ใจแต่น่าจะอธิบายการใช้งานครบทุกอย่างแล้วเนาะถ้ายังไงต้องการสอบถามส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเม้นทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าส่วนไหนแต่อธิบายผิดไปหรือแต่อธิบายยังไม่เข้าใจอะไรนะครับก็ เม้นบอกกันใต้ คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะว่าแบบที่ต่ายพูดนั้นอาจจะผิดไปก็ พิมพ์มาเลยครับว่าจริงๆแล้วมันควรเป็นแบบนี้แบบนี้เพื่อจะได้ช่วยกัน เขาเรียกว่าไงนะแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อด้วยความคันถัดไปเนี่ยต่ายจะได้อธิบาย แบบตามที่ลูกค้าแจ้งมาอีกทีนึงอะไรประมาณนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความต่ายก็ขายรถแบบ Honda มันมีค่อนข้างหลายรุ่นนะเนาะบางทีต่ายอาจจะจำสลับกันบ้างอะไรกันบ้างเนาะอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ต่ายก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวต่ายทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับก็จะมีเป็น Facebook Fanpage กับLINE แอดนะครับเดี๋ยวนี้แอดกันมาได้เลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ